สวัสดีครับ พบกับ ชมรมคนรักปลาหมอสีนะครับ นี่ เจ้าไทกัดมันเชื่องมากเลยนะครับ ดูนะครับผมจะทำให้ดู ดู เชื่องแค่ไหน เชื่องถึงขั้นเอามือแบบว่าลูบทะได้ ต้องลูบแบบว่าเกล็ดลงนะครับ อย่าไปลูบขึ้นมันจะเจ็บ มันจะโกรธ แต่ถ้าเราลูบขึ้นมันจะแบบลูบไปตามเกล็ดมันนะครับ เนี่ยมันจะเห็นไหม เนี่ยลูบไปตามเกล็ดมันมันชอบเนี่ยหางดูสังเกตดูหางนะครับ หางจะกระดิกคิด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 ิ เนี่ยแต่มันกัดไม่เจ็บนะครับ เนี่ยถ้ามันโกรธมันจะกัดเจ็บ แต่ถ้ามันไม่โกรธมันจะกัดไม่เจ็บนะครับ มันจะกัดเหมือนหยอกเล่น ถ้าให้อาหารเพิ่งให้อาหารใหม่ๆเนี่ยมันจะหยอกกัดไม่ค่อยเจ็บ กัดไม่เจ็บเลยครับ กัดเหมือนแบบว่ามาหยอกเล่นมาตอดเนี่ยชอบให้ลูบ ชอบ ต้องลูบลงเกล็ดนะครับ อย่าลูบตามเกล็ด ให้มันแบบลื่นๆนะครับ ลูบไปตามลื่นๆอย่าให้มันสากมือเราอะครับ ลูบตามผิวนะนี่ลูบลง ลูบไปตามหางมันอะ พูดง่ายๆคือลูบไปตามหางมันเนี่ยลูบไปอย่างเงี้ย มันจะไม่เจ็บ มันจะชอบครับ นี่มันจะเล่นด้วย ต้องเล่นกับมันทุกวันครับ นี่มันจะ นี่ไง ดูหางครับ ดูสังเกตดูหาง หางมันกระดิก มันหมา หางมันกระดิกหางครับ ดู แล้วเกาคางให้ดูครับ เกาคางมัน เนี่ยเกาคางมัน เกาคางปลา แล้วผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ยังหัวไม่โหนกเลย แต่กำลังดื้อมาก ดื้อแบบ เริ่มแบบ ตัวนี้จะลายสวยหน่อยครับ ลายจะสวยหน่อย โอเคครับ เนี่ย ต้องเล่นกับมันทุกวันนะครับ ถ้าอยากให้มันเชื่อง เล่นวันละนิดก็ดีครับ ให้มานั่ง ถ้ามันยังไม่เชื่องก็มานั่งเล่นหน้าตู้ มานั่งให้มันดูมันหน้าตู้ บ่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็เชื่องเองครับ ตัวนี้ตอนแรกเอามาไม่เชื่องเลย เอามาเริ่มไม่กลัวแบบกลัวไม่กล้าอยู่ใกล้ ตอนนี้กำลังเริ่มจะเชื่องแล้วครับ เริ่มจะอยากเล่นด้วยแล้ว แต่ตัวนี้นี่เชื่องมาก เชื่องมาก เกาหัวมัน เกาหัวเกาหัวเกาหัว แต่ถ้าคุณลืมให้อาหารมันเนี่ยมันจะกัดเจ็บมาก ถ้าลืมให้อาหารมันก่อนมาเล่นกับมันนะ มันจะกัดเจ็บมาก ต้องให้อาหารมันก่อนครับ นี่ โอเคครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ